ฟอดละบั้งไฟแม่นว่า
วันนี้อากาศเป็นใจมากเลยวันนี้ เย็นสบาย
พี่น้องเอ๋ย ตกปี 2555 นี้ พระสงฆ์มีพร้อมใจสนำเอาหลักทฤษฎีใหม่ พอเพียงพอว่าไว้ ยกยอให้ใส่หัว สิขอจุดบน พร้อมใจกันให้เป็นหนึ่ง ใต้ร่มพระบารมีผดุงส ขอบุญ พร้อมอวยชัยให้พ่อนั้น สุขีมั่นแก่นนาพระองค์เอ๋ย ฮัลโหล ซอยซอยพี่น้องทั้งซอย นกแปดแป้บินความปลายทาง ผู้ใดอยากเบิ่งคนงามให้มาเบิ่งผดุงศาสตร์เด้อค่ะเด้อ ผดุงศาสตร์ก็คือหมู่ 8นี่แหละค่ะ ซอยพี่น้องบังซอย รถอันห้างแก้เข่าไปลงสี รถติดอีกแก้ไปหีไปรีสอร์ท
ยิ้มเลยนะลูกยิ้มเลยยิ้ม
<laughs> ເທບພະດາທັງຫຼາຍ ໃຫ້ໄດ້ຕຸ້ມໄດ້ຕອງ ລາຊະດອນໄດ້ຮັບຮອນ ຈະເລີນເດີ.
ซึ่งเราครับซึ่งจะประกอบไปด้วยมีบุคคลฟ้อนนะครับ30 คนขึ้นไปมีความสวยงามและมีความพร้อมเพรียงนะครับ จะทำให้ผู้เข้าแข่งขันนั้นมีความกระตือรือร้นอย่างมากทีเดียวนะครับ สำหรับคนถือขบวนนะครับ นะอาจจะหุ่นต่างกันเล็กน้อยนะครับ
ส่วนผู้ถือพระบรมรูปนะคะตามข้อมูลที่ทางฝ่ายพิธีกรได้รับมานะคะได้แก่นายวรวุฒิอินุเพศนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ปี 2 มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวชนิการสิงแก้วนักเรียนชั้นม.4 โรงเรียนน้ำปริกศึกษา สำหรับผู้ที่ถือพานเพลงนักศึกษาปวชปี 1และส่วนป้ายสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟของเราได้แก่ นายชนะชัยเรืองบุตรนักเรียนชั้นม.5 นะคะโรงเรียนน้ำปริกศึกษานะคะ และนางสาวอรพันธ์โพธิบุญมานะคะนักเรียนชั้นม.6 นะคะโรงเรียนน้ำปริกศึกษา ส่วนป้ายวิถีชุมชนนะคะได้แก่นางสาวทองอุมากอบัวค่ะ
แต่ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของท่านณบัดนี้นะครับ ไม่ใช่มาจากกรุงเทพมหานครครับนางรำนะครับเป็นชุมชนของเราเองขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ ร่วมแรงร่วมใจเมื่อวันนี้นะครับเราจะรู้ทันทีว่าไม่ว่าขบวนการประกวดใด
ตกปี 2555 นี้ พระสงฆ์นี้พร้อมใจใส นำเอาหลักทฤษฎีไหมพ่อเพียงพอว่าไว้ ยกย่อให้ใส่หัว พร้อมสิขอยึดมั่นพร้อมใจกันให้เป็นหนึ่ง ใต้ร่มพระบารมีผดุงศาสตร์ขอเพิ่ง พร้อมอวยชัยให้พอนั้นสุขีมันแก่นนานพระองค์เอ๋ย
ฟ้อนแล้วก็เพื่อฐานอื่นเด้อ อย่าเอาออกเบิดเด้อ เอาสัก <laughs> อย่าเอางามโพดเด้อ เอาส่ำใดส่ำหนึ่งซะก่อนเด้อ ฐาน ต้องไปเอาคะแนนอีกสองฐานเด้อ <laughs> เงาจักหน่อยนะครับ เพื่อความ พอพูดแล้วก็จะยิ้มแย้มขึ้นมาทันทีครับ ผู้ใดก็สดชื่นนะครับ
ซึ่งขบวนนี้นะคะก็สื่อให้เห็นถึงการสืบสานของประเพณีบุญบั้งไฟของเรานะคะ ตำนานผาแดงนางไอ่